โอ้ ป๊าดพี่น้อง จักไร่เนี่ยก็ได้ข้าวหลายเลย ป๊าด ได้ข้าวหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทั้งหลายเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับดวงจันทร์เครื่องเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถเกี่ยวเนาะพี่น้อง รุ่นกลาง เพิ่นว่าไทยเจริญว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ กันเลย เฮ้ย จะเอาไปไสล่ะคุณหนุ่ม เอาไปขาย เอาไปไสเนี่ย โอ้ เอาถ่ายหน่อยเด้อ เอา มานำรถเกี่ยวติ หรือรถเจ้าของนะ โอ้ เอา สิแล่นไปทางไหนล่ะ สิแล่นไปพี้ ไปพี้ ไปพี้บ่ โอ้ เอา คันแล่นไปพี้สิบ่ทันได้หลบ เอา โอ้ ได้ข้าวหลายครับพี่น้องเอ้ย ขนาดหน้าบ้านเนาะ เอา เอา หมุนมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถเกี่ยวคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเป็นไทยเจริญว่าซั่น เบิ่งไกลๆ มันก็เป็นรถรุ่นกลางพี่น้อง เอา รถคันนี้ก็ปี 2010 พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเป็นเครื่องมิตซูเนาะ เป็นรถรุ่นกลางพี่น้อง ปั้มไดกิ้น 22 ปั้มไดกิ้น 22 เนาะพี่น้อง ตัวเดิน 12 พี่น้อง โซ่ก็ 45 นี่เนาะ สำหรับรถคันนี้เนาะพี่น้อง รถก็บ่ได้มาแต่ทางไกลดอกพี่น้อง ก็เจ้าของเขาเจ้าก็อยู่ใกล้ๆ พี่น้องบ้านเฮานี่แหละเนาะ พี่น้องอยู่แถวบ้านห้วยหนองเบนนี่ละ เอ้า ก็มาเบิ่งกันเรื่อยๆ ตอนนี้เพิ่นก็มาหากินแถวบ้านเนาะพี่น้อง เอ้า เพิ่นว่าข้าวทางเพิ่นมันหมดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมาหากินแถวอันเขตตำบลสิงโคกเฮานี่เนาะ เอา ก็มาหากินก็ให้โชคให้หมานพี่น้องเอ้ย สำหรับรถรุ่นกลางคันนี้เนาะ โอ้ ว่าหันสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นก็ใจดีใจดีพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอายุก็บ่ทันหลายดอก คนหนุ่มใจดี โอ้ เดี๋ยวเบิ่งแล้วก็สิมากประสบการณ์พี่น้องเอ้ย มาปีนี้มีโอกาสเป็นรถของเจ้าของเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อมาตั้งแต่ปีใดพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้สอบถามรายละเอียดแน่เนาะ เอ้า เบื้องต้นก็เกี่ยวข้าวห่างๆ พี่น้องเอ้ย เป็นบ่จอมบ่แจ้นี่แหละ ข้าวหน้าบ้านเนาะ เอา ถึงว่าจะบ่หลายแต่ก็จวดๆ นำกันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับรถเกี่ยวคันนี้เนาะ เป็นรถรุ่นกลางพี่น้องเอ้ย ปากน่าจะ 2 เมตร 2 เมตรเท่าไหร่ล่ะฮึ 2 เมตร 70 2 เมตร 80 นี่เนาะ คันว่ารถรุ่นกลางพี่น้อง กำลังแล่นกลับวนมาแล้วพี่น้องเอ๋ย สำหรับคันนี้เนาะ โอ้ จวดพี่น้อง จวด นาบ้านมันก็จังซี่ล่ะพี่น้อง ฝนบ่ค่อยถึง น้ำบ่ค่อยหลาย กับขี้ตะโลกหลายแล้วพี่น้อง ก็สิหัวปักหัวขวมแน่ธรรมดาเนาะ สำหรับรถเกี่ยว <laughs> คันพ้อนาบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> มาแล้วพี่น้อง คันนี้ก็สิเก่าแน่แล้วพี่น้อง ปี 2010 พู้นเนาะ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ เบิ่งนำกันไปยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ จวดเลยพี่น้อง โอ้ เครื่องแฮงๆพี่น้อง โอ้ แน่นอน ไง เอา ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆ โอ้ เทอร์โบหวานๆพี่น้องเอ้ย แน่นอน โอ้ สำหรับบั้นท้ายคันนี้พี่น้องเอ้ย เข้าห่างๆ เกี่ยวง่ายๆพี่น้อง สำหรับคันนี้เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง เก่า เก่าอยู่พี่น้อง แต่ใช้งานได้จริงเนาะ สำหรับคันนี้ แล่นจนไงง่องๆพู้นเด้อพี่น้อง คันว่านาบ้านนี่ <laughs> โอ้ สติกเกอร์คือเป็นวีระ ดัมซิ่งเนาะ <laughs> แล่นเร็วก็บ่ได้ดอกพี่น้อง แม่นเข้าห่างก็ได้ ขี้ไถดินบ่เสมอ ขี้ไถสูง เอา หมุนมาแล้วพี่น้อง รอบที่ 3 สำหรับรถเกี่ยวคันนี้เนาะ โอ้ จวดจวดพี่น้อง โอ้ เทอร์โบหวานอีหลี โอ้ สำหรับคันนี้จวดไปเลยพี่น้องเอ๋ย ไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ พี่น้อง <laughs> แล่นเร็วอะขี้ตะโหลกหลาย แต่ผู้ย่างอะย่างนำยากพี่น้องเอ๋ย ขี้ตะโหลกมันหลาย นี่แหละพี่น้องเอ๋ย คันนาบ้านก็เป็นจังซี่ล่ะ คันฝนบ่ดีแน่ก็ข้าวก็เป็นมะฮ่อมมะแฮมพี่น้อง หม่องฮอยไถไว้ก็เป็นขี้ตะโหลก ขี้ตะโหลกสูง แล่นเร็วก็บ่ได้พี่น้อง มันหลุมหลาย แล่นลงนี่ แล่นเร็วนี่ โอ้ย รถนี่ว่ามันเต้นไปอยู่คือกบนี่ล่ะพี่น้อง แม่นเก่งปานใดก็บ่ไหวเนาะ มันพื้นที่มันบ่เสมอพี่น้อง แนวไอ้ฝนก็บ่มาตก ล้างขี้ไถให้มันเรียบเนาะพี่น้อง สำหรับคันเป็นนาบ้านเนาะ นี่นาบ้านตีนดงพี่น้องเอ๋ย เป็นประมาณนี้ล่ะ กำลังไล่ไปแปลงที่สองแล้วพี่น้อง โอ้ คันแทใหญ่พี่น้องเอ๋ย กับรถช่วงสั้นนี่ก็บ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันใกล้กันเลยพี่น้อง โอ้ ขึ้นมาแปลงนี้พี่น้องเอ๋ย แปลงนี้ฮูบอยากไคแน่ก็แปลงว่าหั่นอยู่ เอาพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้มาพ้อเฒ่าแก่ เดี๋ยวสิพาสัมภาษณ์เฒ่าแก่จักบาทขนาดเรื่องรถ <laughs> เอา ว่าจั่งใด ขอสอบถามเรื่องรถจักหน่อยแหน่
ครับ
เอา อันรถนี่ได้มาจั่งใดเนาะ แกะกล่องมาเลยบ่ หือจั่งใด
บ่ครับ ซื้อมือสองเพิ่นมาครับ
โอ้ ซื้อมือสองมาเนาะ
ครับ
ได้หลายปีแล้วบ่คันเนี่ย
2 ปีนี้ครับ มาอยู่นำ
อ๋อ เพิ่งมาอยู่ 2 ปีนี้เนาะ
ครับ
เราเป็นรถรุ่นอีหยังเนาะนี่เนาะ
รถออนิรันดร์ครับ
เออ ของออนิรันดร์
ครับ มาแปลงโฉมใหม่ เปลี่ยนชื่อผมบัดนี้
โอ้ <laughs> ชื่อเจ้าของชื่อหยังเนาะเนี่ยนะ
วรรณพรครับ
วรรณพรเนาะ โอ้ แปลงเองเฮ็ดเองเลย
แม่นครับ
อ๋อ แล้วเครื่องเด้ สเปคของรถคันนี้เด้
สเปคตัวเดิน 12 เก้านอกครับ
โอ้ เก้านอก ตัวเดิน 12
ครับ ปั๊ม 22 ไดกิน
ปั๊มไดกิน 22 เนาะ เออ แล้ว
มอเตอร์โค 90
โอ้ โค 90
เครื่องมิตซู 6D 17
เครื่องมิตซู 6D 20
6D 17 ครับ
17 ครับ <laughs> เอามานี่โซ่นี่เด้ มานี่ช่วงล่างโซ่นี่
โอ้ รูลเลอร์เก้าลูก โซ่ 45 ข้อ
อ๋อ รูลเลอร์เก้าลูก โซ่ 45 เนาะ
ครับ
สำหรับสเปครถคันนี้เป็นสเปครุ่นกลางเนาะ
ครับผม
อ๋อ โอ้ นี่แหละ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่วัยรุ่น <laughs> ยังคนหนุ่มอยู่เด้น้อง นี่แหละเขาว่าวัยรุ่นสร้างฝันพี่น้องเอ้ย โอ้ มีรถเกี่ยวเป็นของเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย รถเกี่ยวก็ โอ้ อันแล่นเร็วบ่ได้เนาะ ขี้ตะโหลกหลายเนาะ
แม่นครับ ดินแห้งครับ
ดินแห้ง
คือกันครับ
เดี๋ยวจังว่านี่เนาะ โอ้
ตกฮ่องไถก็บ่ว่าครับ ฮ่องไถนี่
โอ้ มันเก่งบ่ได้ก็คันสู้จังซี่ก็บ่ไหวเนาะ
บ่ไหวครับ บ่ไหว
รู้ตัวรถ ครับผม ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปนี่แหละเนาะ ครับ โอ้ คันแทก็มีแต่คันแทใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ <laughs> นี่แหละนาบ้านมันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง บ่คือนาท่งเนาะ คันนาท่งก็สิมีน้ำเนาะ
ครับ
มีน้ำก็สิพอได้ คันน้ำมีแน่ก็สิพอได้ถืกลูกเรือๆ ก็สิพอได้มี
พอได้เลี้ยง
พอได้เลี้ยงแท็ก อันนี้มีแต่จนดินทรายสิไงพุ้นเนาะ
ครับ จวกไงเข้ารถ คือว่าไงดินทรายครับ
เอาพี่น้อง รถเกี่ยวก็ได้อวยมาแล้วพี่น้องเอ๋ย สำหรับรถเกี่ยวคันนี้เนาะ โอ้ย บางหันก็ได้สัมภาษณ์เฒ่าแก่เพิ่นแล้วพี่น้อง โอ้ เฒ่าแก่เพิ่นก็ใจดีอารมณ์ดีพี่น้องเอ๋ย ขอสัมภาษณ์ก็ให้สัมภาษณ์เนาะ เอามาเบิ่งการระบบการเกี่ยวพี่น้องเอ๋ย ถึงจะห่างๆ ถึงอันนี้ก็ โอ้ จวดคือเก่าพี่น้อง จวดคือเก่า โอ้ ถือว่าปากเงียบพี่น้อง ปากเงียบดีอยู่ สำหรับคันนี้เนาะ โอ้ แต่งมาดี ซ่อมมาถึงพี่น้อง การยามเกี่ยวก็สะดวกสบายเนาะ บ่หนวกหู บ่อยากไร เนาะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไปยาวๆ พี่น้องเอ๋ย โอ้ มักแต่เทอร์โบเหรอพี่น้อง อันนี้บีดครับเนี่ย โอ้ อ่ะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้วนมารอบที่สองแล้วพี่น้องเอ๋ย สำหรับรถเกี่ยวคันนี้เนาะ โอ้ ปากก็กว้างๆ พี่น้อง ปาก 3 เมตรว่าซั่น โอ้ โชเฟอร์ก็ใจเย็นพี่น้อง เอาจวดๆ ไปนำกันเนาะ มุมคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไปยาวๆ เลยเนาะ สำหรับรถเกี่ยวคันนี้เนาะพี่น้อง